นี่เป็นด่านเปิดนะด่านเปิดสัปดาห์แรกนะโอ้ยอะไรเนี่ย
ลงลูก แม่งยากจังวะ แค่ตัวตะแกรงนี่ก็ไม่ไหวแล้ว
เดินเพลินๆไม่ได้เกมนี้อู้พูดกันนี่นะอู้เตือนเวลาครั้งสุดท้ายนะอย่ารีอัดเดินเพลิน
อันไหนก็คลายเครียดแล้วกันนะแชทนะ
จะไปยังไงวะ
วิ่งไปไงวิ่งไปอ่ะ
ไอเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุนเนี่ย
ผมว่าพี่พี่ชาติร้อนแล้วล่ะ อืมดูทรงแล้วโดนไปพัดตี
แล้วมัน
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าเราอย่าออกกิริยาท่าทางนะพี่ชายเราเราไม่ไม่ไม่ ใจเย็นครับ
จะไม่ร้อนแล้วนะแม่
ใจเย็นๆครับใจเย็น
ๆมันโดดน้ำทำไมวะพี่ถามหน่อยมันอยาก
พี่ชายร้อนไงมันถึงโดดน้ำ
ไม่มันอยากพุ่งเหลานะ
พี่ชายร้อนไง
มันจะพุ่งเหลาทำไมอ่ะพี่ไม่ได้ทำอ่ะเข้าใจปะพี่ไม่ได้ตั้งเป็นคนทำอ่ะ
แต่พี่ชายเป็นคนกดวิ่งไปพี่
ไม่แต่มันวิ่งเหลาเองอ่ะ
จริงของตัวเองว่าเรา ว่าเรากระโดดตกน้ำเองเรา
อะไร
คนอื่นไม่ได้พี่ชาย
โอ้ยอะไรเนี่ย
มาดิมาดิมาดิ
อัวบอกแล้วอัวหลอกบอกแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
เออกูพิงกูพิงเกินไปกูพิงกูพิงเป็นผู้หญิงแล้วเราโอ้โหดูปั่นดิ
เกิน
ปั่นเป็นผู้ชายเลยอ่ะดูดิความแข็งแรงดูดิแล้วใครนำมีคนหนึ่งอะยามี่เหรอ
อ่ะคอฟฟี่เองคอฟฟี่ไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะเฮ้ยใครแพ้คอฟฟี่ต้องพิจารณาแล้วนะเอาจริง
เดี๋ยวก็รู้ให้น้ำก่อนเลยด้วย
ออฟไลน์
ไม่ตรงเนี้ยเอาไปเถอะใครเอาเอาไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยล่วง
ไปไอ้ตีไป ไอ้ตีไป โดดฮึบฮึบไอ้กูพิงเป็นไรอ่ะโอ้กูพิงอย่างโกงอ่ะกูพิงโกงเกินกูพิงโกงเกิน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเปิดโปรเปิดโปรแฮกไงเปิดโปรแฮกก็อย่างเงี้ยแหละ
อ่ะไม่ใช่ลากลากลากเขาขึ้นมาด้วยนะน่ะสองคนอยู่ที่
ลงลูก
ลากด้วยนะพี่ชายลากลากลากขึ้นมาด้วยนะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
หัวเราะ
ตรงนี้แหละ โอ๊ย
โอ๊ยผ่านเว้ย
โอ๊ย
ไอ้มันไม่ผ่านก็รอต่อไปเด้อ
โอ๊ย
แม่งยากจังวะ แค่ตัวตะแกรงนี่ก็ไม่ไหว ออกแล้วเหรอผ่านแล้วเหรอ
บอยหลุด
เนี่ยเนี่ยเน็ตเราเราเน็ตเราไม่พร้อมอ่ะ
กระโดดกระโดดลงน้ำทำไมวะไม่เข้าใจเลยอ่ะ เชื่อข้าม
ตีเงียบ
ไมโครโฟน
ใช่มาที่อยู่
กำลังเกรงกำลังเกรง
ถ้าไม่ผ่านมันจะมีเสียง
เชี่ยเอ้ยแล้วจะทักทำไมเนี่ย นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เนาะ
ขอโทษทีพี่ชายขอโทษขอโทษขอโทษ น้องขอโทษน้องขอโทษพี่ใจเย็น
ดูเวลาเวลา
น้องขอโทษน้องขอโทษ
ดีนะผ่าน ไม่ผ่านนะเห็นดีกันแน่นี่ไปด่านเปิดนะด่านเปิดสัปดาห์แรกนะ จดไว้ด้วย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเองครับไม่ต้องเองครับคนดูน้องทุกคน
ผ่านแล้วเหรอ
ไม่ต้องเองครับยังยังโอ้โหพิงนู่นน่ะสุดลูกหูลูกตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งไปได้เหรอกูวิ่งไปได้เหรอวิ่งมาตรงเลยเหรอ
โดดเป็นไงอ่ะ
อ้อมอ้อมอ้อมซ้าย
ผมจะเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ย
เดินเพลินๆไม่ได้เกมนี้อู้พูดกันนี่นะอู้เตือนเวลาครั้งสุดท้ายนะอย่ารีอัดเดินเพลิน
อย่ารีอัดเดินเพลินๆกูเล่ไกลเลยด่าน
จริง นี่ไงดูแม่งดิดูแม่งดิเหมือนเซตไว้ เหมือนเซตไว้อะ ไปไหนไปไงเลยเนี่ย ไปไงวะ
ถึงไหนแล้วอะ
ว่าไปถึงอีฟากแล้วว่าเห็นกระโดดกันกงอยู่เลยอะ
อะไรมันดีดจังวะ
เฮ้ยแบบกงคนยังแบบวิ่งกันอยู่เลยอะไหนต่อวะเนี่ย
ปัดตกทำไมวะ
ตะกี้เรามาสีขาวเหรอทำไมสีขาวตรงกลางคือ
เล่นด้วยเดี๋ยวต้องรอพี่ตีเขาประกาศอันนี้นะเปิดทัวร์นาเมนต์
ใช่
อ๋อล่วง
อันนี้ไม่มีบอกเลยวะ ถ้าเดินใกล้มีบอกวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับมาแล้ว
เกมเกมซาท้ากึ่น
โอ้
ว่าไง
มึงแค่ไป
อุ้ย อุ้ย
กับเก่าเบอร์ไหนอะ
เชื่อ
เข้าเกมเลยนะครับทุกคนครับคนคนที่จะเล่นเข้าเกมนะเข้าเกมเลยนะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวพวกรู้แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าพวกรู้จะถึงวัวหรือเปล่านะ
อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หยอกหยอกหยอก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ๊ย
คายม่วงครับไปหาเอาเอง
อุ้ยอุ้ยเช่นนี่คืออะไรอ่ะ กับดักแต่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยลมใครเข้าวะ
เออลมใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมลมใครลมใครเกินเกินเกิน
แอร์ครับ
ผมเปล่า
เปิดแอร์ครับเปิดแอร์
ปิดละปิดละ
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
โหพี่ตีร้อง
นี่คืออะไรวะเนี่ยไอชิด โอเค
โหร้องร้องร้องซะเสี่ยวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำเดินเลยเหรอยังมีลองสนามเดินเลยเหรอ
โอ้ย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  โหแล้วดูดิ
อ๋อเข้าใจแล้ว
กินกับน้ำหรือเปล่า น้ำนาย ตอบขอลา
อะไรอะสแลชไดเฮ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ละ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 
พี่ชายคิดว่าด่านนี้ผ่านไหมครับด่านนี้ผ่านไหมดูจากตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาพี่ชายคิดว่าไงครับ
เฮ้ยได้อยู่ก็สนุกอยู่
ไม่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 ได้ถามเองเว้ย
อ่ะโอเคขอโทษ
เอาไงพี่จบปล่าหรือว่าด่านเนี้ยพี่แต่พี่มองว่าพี่ไม่ต้องเล่นจบพี่ก็รู้แล้วว่า
ได้ไหมพี่ชายว่าได้ไหม
ด่านเนี้ย แม่งกวนส้นตีน แม่งกวนส้นตีน
เอ้ยเอ้ยชอบชอบชอบคอฟฟี่ชอบคอฟฟี่ชอบ
ถ้าอยากอยากให้คนกำหมัดพี่ชายก็เอาด่านนี้เลย
ใช่ใช่เอาเลย
มีกับดักอะแถบ
ผมกำ กำตั้งแต่เริ่มต้น
แถบโคตรเยอะ
บอกช้าไปแล้ว
เอา
ดีเลยไม่เท่ากัน
แล้วมันให้ไปไงอ่ะ
ฮึบอ่า
มันให้ไปไงอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องกระโดดขวาพี่ชายใช่
ตัวข้างๆเออนี่ไง ตัวข้างๆเฮ้อกินไอตีกินยากหน่อยว่ะพูดแค่นี้ว้าวผ่านว่ะไอตีผ่านว่ะ
หาหลอก
อ่านหมดแล้วเหรอ
ยัง ก็จบละ เราแป๊บนึงวันนักทดสอบด่านเราแป๊บนึง
ไอ้ด่านนั่นแหละต้องเอาลงนะ
อ่าคุณวิ่งไปก่อน
ผมบอกเลย
เอาเอาเอาแล้วผ่านเฉยเอา
เข้าเบียดไปก่อนเลย
ใช่ผ่านแล้วพี่ จะไปไหนต่ออ่ะ มันบอกให้ลงไปข้างล่างลูกศรมันลงมาข้างล่าง
เอา เอาต้องวิ่ง ไม่วิ่งแม่งแม่งล่วง
อุ้ย
ต้องวิ่งไปต้องวิ่งไป
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอดูดิทุกคน ใช่มีลงบันไดเลื่อนด้วย ฉันด่าอะไรเนี่ยไม่โคตรผ่านเลยใครทำวะ
อันขวาไม่ใช่นะกูวิ่งกูวิ่งลองเลย อันกลางอันกลางกับ ไอ้นี่
เดี๋ยวนะทำไมด่ามันกวนจังอะ
อันกลางไม่ใช่พี่โนอันกลางไม่ใช่
อ้าวก็มึงบอกอันกลาง
กลาง
ท้ายนะ
โอเค
อ้าวซ้ายซ้ายกลางกลางโอเค โหหล่นไอ้เหี้ย
ไม่จากค่าเน็ตอะ โดนใบพัดแน่ ฮะโดนใบพัดนะยูยูโดนใบพัดอะ
ไอเนี้ยว่าโดนนะใบพัดอะ
โดนโดนโดนยูยูโดนนะพี่ชาย
ไอเนี้ยว่าโดนนะ ง่ายง่ายง่ายด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่าย
ยูโดนยูโดน
เออเนี่ย
ดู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 
มันเป็น free running นะเนี่ยอันนี้คือ free running เลยนะเห็นนี่คือ free running เลย
เฮ้ยไอ้สมิงโกเงียบเงียบดี
โตครับขอโทษ
ตกเลยแม่ง
เนี่ยเราเราผ่ายแล้วพี่ชายเราอย่า
พูดไม่หยุด
ไม
ทักอยู่นั่นแห่ละ ไอ้เงียบเงียบหน่อยดีพี่โอ้โห
โอ้โหพอผมเงียบพอผมเงียบผม้ก็โดนด่าอีกอ่ะพอผม
สมาธิเว ย
สมิงโก้
พูดผมก็โดนด่า
เงียบมึงก็โดน
เอ้ยจะไปยังไงอ่ะ
ใช่พี่โนพูดถูก
โอ้ไม่รู้อีกแล้ว
กูเงียบกูเงียบเงียบทำไมวะ
นั่นแหละถูกไหมพี่โนถูกไหมพี่โนพูดถูก
แม่ จะถึงอยู่แล้วอะอะ
ดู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 ผ่านอีกละ อันไหนก็คลายเครียดแล้วกันนะแชทนะ
จะไปยังไงวะ
วิ่งไปไงวิ่งไปอ่ะ
ไอเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุนเนี่ย
โอ้พี่ชายอย่าร้องสิพี่ชายแค่ตก
เอ้
ฝันช่วย
เอง
ย
ขำว่ะ
ตายห่าแล้วเนี่ย
คนเราอ่ะมันผ่านได้เสมอพี่ชาย
จริงจริง
พี่ชายกระโดดลงน้ำทำไม
มันโดดลงไปเอง
ฮะ กระโดดลงน้ำทำไม
แม่งเอ้ยจะจบไปเนี่ยด่านเนี่ย
ไม่มีไม่มีอะไร แปดสิบนาทีคือที่สุด
เอ้า
ไปขวาครับโอ้โหลงน้ำ
เชื่อละเชื่อละ โธ่
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยพี่ชายว่ะ
จบ จบ
อะไร มีดันโลก
ไปทีพี่ชายไปทีวิ่งวิ่งซ้ายซ้ายครับกระโดดลงน้ำ
ไปซ้ายไปขวาดีวะ
อืม
ไปซ้ายดีกว่า
ไปซ้ายครับต้องไปซ้าย
ไอพี่ตั้งใจเล่นทุกครั้งนะเว้ยพี่ไม่ได้แกล้งนะเว้ยแต่ทำไมอะทำไมมันต้องเป็นคนแกล้งพี่ไอคนสร้างด่านอะอยากมีปะวะ
ไม่พี่ชายพี่ชายร้องพี่ชายรู้ป่ะพี่ชายพูดพี่ชายกำลังร้องอยู่ เราต้องอย่าร้องพี่ชายโชว์ให้คนสร้างด่านโอ้ เหนื่อยวะ ผมเห็นภาพที่พี่ชายโดนดันตกน้ำอ่ะผมเหนื่อยวะ
เหนื่อยปะ เหนื่อยปะพี่โคตรเหนื่อยเลยแม่ง
เหนื่อย
เอ้ย เอ้ย
ว้าวผ่านว่ะ
เหนื่อยวะ ผ่านแล้วเหรอ
เออโอ้ยแต่แม่งมีอีกแม่งมีอีกแม่งมีอีก
ผ่านลงน้ำมาดิ อันนี้อันนี้มันคือ free running นะพี่ชาย
อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
เอาล่ะอ่ารายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเอ่อคนที่เป็นโรคหัวใจนะ สงสารนะบางครั้งผมก็สงสารแต่ผมไม่ได้เล่นอ่ะผมก็หัวเราะได้
แม่งเอ้ยเจอ
พี่โนถึงไหนแล้วครับพี่โน
พีระมิด
ผมว่าพี่พี่ชาติร้อนแล้วล่ะ
อะไรวะ
อืมดูทรงแล้วโดนไปพัดตี
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วมัน
ทักทำไม
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าเราอย่าออกกิริยาท่าทางนะพี่ชายเราเราไม่ไม่ไม่
แม่งกูว่าจะไม่ร้อนแล้วนะแม่ง
ใจเย็นครับ ใจเย็นๆครับใจเย็น
มันโดดน้ำทำไมวะพี่ถามหน่อยมันอยากพุ่งเหลานะ
ๆพี่ชายร้อนไงมันถึงโดดน้ำเนี่ย
ไม่มันอยากพุ่งเหลานะ
พี่ชายร้อนไงโอ้
มันจะพุ่งเหลาทำไมอ่ะ
โอ้เออนั่นดิโดดทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้ทำอ่ะเข้าใจปะพี่ไม่ได้ตั้งเป็นคนทำอ่ะ
แต่พี่ชายเป็นคนกดวิ่งไปพี่ชายเป็นคน
มันพุ่งเหลาไปเองอ่ะ ไม่แต่มันวิ่ง
โอ้ย
ทำพี่ชายต้องยอมรับความ
วิ่งเหลาเองอ่ะ
จะเถียงกันทำไม
จริงของตัวเองว่าเรา ว่าเรากระโดดตกน้ำเองเราว่าคนอื่นไม่ได้พี่ชาย
อะไรกัน อะไรกัน
เรากระโดดตกน้ำเอง
ว่าจะไม่ร้อนแล้วนะ
เรากระโดดตกน้ำเองเราต้องยอมรับความจริงให้ได้นะพี่ชาย
อุ้ย
โอเคไหมต่อยเก้าอี้ก็ได้นะพี่ชายต่อยเก้าอี้ก็ได้พี่ชายต่อยกล้องก็ได้ พี่ชายมาวิ่งตอนท้ายอ่ะ โอ้โหผมเหนื่อยโดดนะ
โอ้ ย
เหนื่อยว่ะ
พี่ก็เหนื่อยว่ะ
เพราะมันต้องมีอ่าเมนูเมนูแอดมินนะที่แบบบินดูด่านได้อ่ะ
บินดูสตีนดิ
มันจะง่ายง่ายกับการหาด่านมากเลยนะผมบอกให้
ไม่เอาเราต้องเล่นด้วยเลยรู้ว่าเขาจะร้อนหรือเปล่า
โอเคกระโดดกระโดดตรงนี้กระโดด โอ้โดนใบพัดอีก
อ๋อเข้าใจแล้ว
ทุกคนคิดว่าไงครับกระโดดโดนใบพัดทุกคน ผมว่าจะไม่พูดอะไรนะวันนี้
อ่าโอเคพี่ตั้งใจจริงๆนะพี่ไม่เล่นละตะกี้พี่แกล้ง
คือถ้าพี่เล่นผมโกรธอ่ะ
ตะกี้พี่แรงตะกี้พี่แกล้ง
ไม่มีแกล้งอ่ะทุบเมาส์ไปทีนึงไม่มีแกล้งอ่ะ
แกล้ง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 จริง
เออนะเขาบอกวิชาจะคำรามแล้วน่ะ อย่าคำรามนะ
ใคร ใครรีบวะ
เดินตัวนี้เดินกด control ครับกด
อ๋อ
control มันจะย่องกด control มันจะย่อง
โอ้ยผ่านว่ะโอ้ยผ่านแล้ว เอาสิวะ ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อยังมีที่โดด
ไปขวาครับไปขวา
ดีครับ
อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านละ
โอเค ไม่มีร้อนแล้วใช่ไหม
ไม่มีร้อนไม่มีร้อนคนอย่างพี่ร้อนไม่เคยเป็นพี่ไม่เคยร้อนพี่ไม่เคยร้อนอันนี้จริง
ผมก็ว่างั้นแหละพี่ชายไม่เคยร้อนหรอก วิ่งไปไงวิ่งไปอ่ะ
ไอเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุนเนี่ย
คนที่เป็นโรคหัวใจนะ ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าเราอย่าออกกิริยาท่าทางนะพี่ชาย
คนอย่างพี่ร้อนไม่เคยเป็นคนอย่างพี่ร้อนไม่เคยเป็น
ผมก็ว่างั้นแหละพี่ชายไม่เคยร้อนหรอก ขึ้นไปด้านบนครับมันจะเด้งครับมันจะเด้ง
แล้วมันไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้
มันจะเด้งไง
เอางี้ไหมคือพี่ไม่ขอ
ชัวร์
research เอที่เหลือละตอนนี้พี่ผ่านประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อืม โอเคถ้างั้นอันด่านนี้เลย
พี่ว่าพี่ว่าข้างหน้าเป็นเส้นชัย
จริง
แต่พี่ดูก่อนใช่ป่าวะใช่อีพี่เหลืออีกสาม checkpoint พี่พี่จบ
จริงถ้างั้นผ่านเลยด่านนี้ผ่านครับ
นะว่าด่านนี้ผ่านแล้ว ด่านนี้ผ่านแล้ว
ผ่านครับทุกคน
โอเค ไปทันที
ไปทุกคนไป new season เถอะ ขอไม่ขอไปร่วมสนุกกันดาบหน้าดีกว่าดีกว่ามันต้องเล่นให้จบไม่งั้นแม่งไม่จบ แม่งไม่จบ
งั้นเดี๋ยวผมได้ไปนอนเร็วอีกอ่ะ
มาใครจะเล่นมาเตรียมพร้อม
มา
มามามาครับ
มา เราจะจัดแข่งกันกับสตรีมเมอร์นะอีกเก้าชีวิตที่เราจะไปร่วมใน challenge นี้
อีกเก้าชีวิต
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินรางวัลไปรักษาหาหมอหรือเปล่า
มีคน อยากกันหน้าต้นน้ำจัง โอ้สรรหาพิมพ์ว่ะ แบนนะครับแบน